สวัสดีค่ะ พี่น้องสมาชิกศรีกรุงทุกท่านนะคะ วันนี้ส้มโอจะมาแนะนำวิธีการนำเว็บไซต์ศรีกรุงนะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์หลักนะคะของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ ที่เราจะต้องใช้ในการ ค้นหาข้อมูลนะคะ หรือว่าในการ เช็คเบี้ยแจ้งงานนะคะ กับบริษัทนะคะ ที่เราจะต้องเข้าเป็นประจำ เราสามารถนำ หน้าเว็บไซต์นะคะ มาไว้ที่ หน้าจอมือถือหลักของเราได้นะคะ เพื่อสะดวกในการเปิดใช้งานค่ะ เรามาดูขั้นตอนกันเลยนะคะ ก่อนอื่นให้เราเข้าไปที่ Google นะคะ อ่ะ อันนี้ส้มโอเปิดหน้าเว็บไซต์ศรีกรุงไว้แล้วนะคะ เว็บไซต์ศรีกรุงนะคะ จะต้องเป็น อ่า ดับเบิลยู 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 ดอท ศรีกรุงโบรกเกอร์ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช เท่านั้นนะคะ ถ้าเป็น dot อ่า อย่างอื่นนะคะ เช่น dot com อะไรอย่างนี้นะคะ จะเป็นเว็บไซต์ของสมาชิกค่ะ แต่ถ้าเป็นเว็บไซต์หลักเนี่ยจะลงท้ายด้วย dot co dot th ค่ะ วิธีการนะคะ ให้เราเข้าไปที่ มุมบนขวานะคะ ที่มี สาม จุดนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้เรามาที่ เพิ่มลงในหน้าจอหลักค่ะ อันนี้นะคะก็ถ้าเราจะเปลี่ยนชื่อนะคะ ให้ จำง่ายๆนะคะว่าเป็น เว็บไซต์ของศรีกรุงนะคะ เราก็แค่ พิมพ์ชื่อเข้าไปค่ะ ให้เราจำ ง่ายๆนะคะ เวลาจะหาหรือว่าจะเปิดใช้งานเนี่ย ก็ไม่ต้องไปหาให้ยุ่งยากนะคะ เราก็จะรู้ โดยอัตโนมัติเลยนะคะ ว่าเว็บนี้เป็นเว็บไซต์ของศรีกรุงนะคะ กดเพิ่มค่ะ แล้วก็กดเพิ่มอีกทีนะคะ เท่านี้นะคะ เว็บไซต์ศรีกรุงเนี่ยก็จะ ไปอยู่ที่หน้าจอมือถือหลักของเรานะคะ ลอง ลองออกไปดูนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เพียงเท่านี้เราก็ได้ เว็บไซต์มาไว้ที่หน้าจอมือถือแล้วนะคะ นี่เวลาเราเปิดใช้งานก็ง่ายสะดวกเห็นไหมคะ โอเค ลองทำ ลองเล่นกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ